เลขนำโชคตามวันเกิดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ครับ ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ากลุ่มแนวทางตัวเลขของหมอแมนนะครับ วันนี้ท่านสามารถเข้ากลุ่มได้ฟรีนะครับ โดยที่แอดไลน์มาที่ไลน์นี้แล้วก็แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มฟรี เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้ท่านสมัครเข้ากลุ่มนะครับ และสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกในการสมัครโน่นนี่นั่นนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งได้ครับ ชื่อว่ากลุ่มเฮฮาภาษาหวย กลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่าย 555 บาทครับ โอนตาม QR Code นี้แล้วแอดไลน์มา ส่งสลิปมาให้หมอแมนนะครับ แล้วหมอแมนจะส่งคำเชิญเข้ากลุ่มให้นะครับ และไม่ว่าท่านจะเข้ากลุ่มไหนก็จะได้รับสิทธิประโยชน์แบบเดียวกันทุกประการเลยครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับสู่ The Magic Channel อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์นะครับ หรือว่าหมอแมนพลังเลข พบกันเช่นเคยกับวันนี้ครับ คลิปเลขนำโชคตามวันเกิด ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนะก็ แหม หลุดจังเลย <laughs> ตัวเลข <laughs> นะครับ เลขวันเกิดนะครับ เลขวันเกิดก็ต้องบอกว่า ช่วงหลังนี้เงียบๆนะ ช่วงหลังไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้ว่างตามตรงเนาะอ่ะก็มันไม่เข้าเนาะ จะบอกว่าไงได้นะ มันไม่เข้านะครับงวด ก่อน งวดที่แล้วเนี่ยก็ไม่เข้าเลยนะครับ ไปเข้าราศีกุมราศีเดียวนะครับ สำหรับงวด ก่อนหน้านั้นก็รู้สึกว่าจะหลุดเหมือนกันเนาะนะโอ้ก็ขออภัยด้วยนะ มัน ก็แล้วแต่ช่วงอะเนาะบางช่วงเขาก็เข้าแบบ รัวๆเลยเนาะแล้วแต่ช่วงนะครับมันก็เป็นเลขที่แบบโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดในวันนั้นๆนะเนาะ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า เลขเนี่ยเราก็ลุ้นกันไปซื้อติดไว้นะครับหมอแมนก็ซื้อติดไว้แหละนะครับมันก็มีเข้าบ้างแหละนะ ก็จะหลุดไปก็อย่างงวดน่าจะงวด2งวดก่อนนะเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่นะครับแต่เวลาเข้าเนี่ยเขาเข้าดีเวลาเข้าเนี่ยบางทีเขาเข้าแบบ3 วัน 4 วันพร้อมกันก็มีนะครับแล้วแต่จังหวะแล้วกันนะแล้วแต่จังหวะนะครับ อย่างน้อยๆอ่ะรับฟังนะครับคลิปนี้ก็จะได้ในเรื่องของสื่อนำโชคนะครับแนวทางเสริมดวงอะไรพวกนี้แล้วกันนะครับฟังเอาตรงนั้นไป <laughs> นะครับ นะครับ สำหรับนะครับในงวดที่แล้วไปเข้าเลขราศีแล้วก็เลขดาวเด่นนะครับดาวเด่นจากราศีนะครับแล้วก็ เลขยามนำโชคอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะรอบนี้นะครับสำหรับ เลขวันเกิดนะเลขนำโชคตามวันเกิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเอาละครับเดี๋ยวเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจับเลขปิงปองนะครับ หมายเลข1ถึงหมายเลข8แทนคนเกิดทั้ง8วัน นะครับมาลุยเลยดีกว่านะครับอย่าพูดนานนะครับช่วงหลังเลขวันเกิดไม่ค่อยเข้าเลยนะครับ <laughs> อย่าพูดนานเดี๋ยวคนไม่ดู <laughs> อันนี้กระซิบกระซิบนะกระซิบนะครับเดี๋ยวกลัวคนดูได้ยินนะครับกระซิบนิดนึง <laughs> อ้าว หมายเลข6ครับนี่หมายเลข6นะหมายเลข6ก็คือคนวันศุกร์นะครับมาดูที่คนวันศุกร์ครับดูดวงวันนั้นครับคนวันศุกร์เนี่ยนะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับพิจารณาจากนะครับเลขบัญชีธนาคารนะครับเลขบัญชีธนาคาร2ก็คือพิจารณาจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับโอ้โหคันตานิดนึงอะไรเข้าตา เอ๊ะ นะขออภัยด้วยนะฮะ คันยิบยิบโอเคหายแล้วนะครับ แหมสงสัย นะความรักจะเข้าตา <laughs> อ๋อนะครับเดี๋ยวมีคนบอกว่าโอ้โหหมอเนี่ยเล่นมุกเสี่ยวนี่ก็เล่นนะถ้าเกิดความรักจะเข้าตาระวังนะความรักจะทำให้คนตาบอด <laughs> ปะโถเล่นไปเรื่อยเป็นไงเลขไม่เข้าเอาขายขำเข้าว่านะครับ <laughs> คนวันศุกร์ครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือ เลขบัญชีธนาคารนะครับหรือรหัส ATM ตามนี้รู้กันนะครับอย่างที่2คือเลขจาก เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะครับอันนี้ได้ใช้ได้นะครับอย่างที่3ก็คือนะครับเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ที่เราเคารพนับถืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เป็นเขาเรียกว่ามีกลิ่นอายของต่างประเทศนิดนึงนะครับ <laughs> เป็นพระ ที่แบบต่างประเทศนิดนึงเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างประเทศนิดนึง นะครับเช่นอะไรอ่ะถ้านึกขึ้นได้ตอนนี้ก็แบบ เขาเรียกว่า องค์ไฉสิงเอี๊ยะอะไรอย่างงี้ พระสังกัจจายเจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมาจากจีนนะ หรือ เจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนะฮะพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ก็แล้วแต่ละกันใครชื่นชอบนับถือ องค์ไหนอะไรยังไงก็ลองดูนะว่าเนี่ยเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแหละจะเป็นสื่อนำโชคให้เรานะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งจุดสุดท้ายก็คือ เลขเกี่ยวกับตัวเราเองครับเกี่ยวกับตัวเราเองครับจะเป็นอายุเราวันเดือนปีเกิดเราปีได้หมดนะครับมาวันเกิดอะไรอย่างนี้นะได้หมดเลยนะครับ นี่คือคนวันศุกร์ <laughs> นะเอามาแบบสั้นๆกระชับอย่าไปพูดนานมากนะเดี๋ยวพี่ๆ FC จะเบื่อซะก่อนนะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะ เคล็ดลับเสริมดวงคนวันศุกร์เนี่ยอย่างแรกวิปัสสนากรรมฐานนะครับวิปัสสนากรรมฐานถือศีลปฏิบัติธรรมไปเลยครับนะอย่างที่สองนะครับใส่บาตรพระ ใส่บาตรตอนเช้าอ่ะทำบุญด้วยของกินนะครับแต่ว่าเน้นว่าใส่บาตรพระนะครับอย่างที่3ครับเกี่ยวกับบาตรเหมือนกันครับแต่ว่าซื้อบาตรถวายเลยครับ <laughs> นะถ้ามีโอกาสก็เนี่ยลองเลือกดูนะ3อย่างเนี้ยการทำบุญอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับนี่คือคนวันศุกร์เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันศุกร์ได้แก่916 916ครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีส้มสีน้ำเงินนะครับ รวดเร็วนะ ต่อมาครับได้หมายเลข3ครับ คนวันอังคารนะครับคนวันอังคารคนวันอังคารครับดูดวงวันนั้นครับคนวันอังคาร สื่อนำโชคของคุณนะครับนะพิจารณาจากนะครับคู่ครองคนรักนะครับที่ตอนนี้นะโหกำลังทะเลาะกันกำลังห้ำหั่นกันหรือกำลังจะเลิกกัน กำลังจะหย่ากัน <laughs> แปลกไหม เอาแบบคู่ที่กำลังแบบฟัดกำลังเหวี่ยงกันเลยอะนะครับตอนนี้นะครับหรือคู่ที่แบบ จากไปแล้วล่วงลับไปแล้ว นะครับหรือคู่ที่กำลังทะเลาะกัน ไฟกันเลยตีกันทุกวันเนี่ย <laughs> ได้เรื่องเลยนะครับนะจะลักษณะที่ว่าเหมือนจะเป็นแบบว่า ทุกขลาภไปลาภจากความทุกข์อะไรเงี้ย ไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะถ้าคุณอยากจะมีโชคแล้วคุณก็ต้องเอ้ยฉันอยู่ดีๆกับสามีอยู่ฉันอยู่ดีๆฉันต้องไปหาเรื่องตีกับมันเนี่ย <laughs> ไม่เอานะ <laughs> เอาเป็นว่าถ้ามันมีเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็ให้คุณพิจารณาเลขจากตรงนั้นแหละนะครับจากคู่ที่มีปัญหา นะครับ แค่นั้นพอนะครับแล้วก็ อ่ะ ถ้าเกิดมันไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่ได้เกี่ยวกับคู่เรา ถ้าเกี่ยวกับญาติเราเกี่ยวกับเพื่อนเรา เช่นโหช่วงนี้เพื่อนกำลังทะเลาะกับแฟน กำลังจะเลิกกันกำลังอะไรเงี้ยหรือญาติเราญาติพี่น้องเรากำลังทะเลาะกับแฟนเลิกกับแฟนหรือว่ามีเหตุเพศภัยเกี่ยวกับแฟนเขา อย่างเงี้ยเอาเลขมาลุ้นดูนะครับนะอ่ะลองดูกันแล้วกัน นะครับเคล็ดลับเสริมดวงคนวันอังคารเนี่ย1ทำบุญด้วยของที่เป็นคู่นะครับของเป็นคู่เป็นอะไรก็ตะเกียบกับช้อนส้อมกับรองเท้าอะไรเงี้ยกระเทียนคู่อะไรก็ว่าไป อย่างที่2คือของมีคมนะ ใบมีดโกนนะครับมีดผ่าตัดเข็มฉีดยานะครับอย่างที่3คนแก่คนชรานะบ้านพักคนชราได้เลย นะครับ แล้วก็ เลขนำโชคครับ3หมายเลขได้แก่735นะครับ735สีนำโชคเน้นสีม่วงและสีส้มนะครับโอ้โหนี่คือคนวันอังคารนะรวดเร็วนะ <laughs> ต่อมาครับ ได้หมายเลข8ครับคนวันพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนหรือพุธราหูนั่นเอง นะพุธกลางคืนหรือพุธราหูนะพิจารณาจากนะครับ ใบเสร็จค่าไฟแล้วกันใบเสร็จค่าไฟหรือบิลค่าไฟใบแจ้งหนี้นะครับค่าไฟนะครับข้อแรกนะข้อที่2คือ เกี่ยวกับการเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆบิลใบเสร็จค่ายาเลขห้องโรงพยาบาล นะครับเกี่ยวกับการเจ็บป่วย นะครับอย่างที่3คือถ้าช่วงนี้ คุณมีการเอาที่ดินหรือเอาคอนโดไปขายหรือไปจำนอง นะ ถ้ามีการไปขายที่ดินจำนองที่ดิน ขายคอนโดเอาคอนโดไปจำนองนะครับ ให้เอาเลขนั้นแหละมาลุ้นโชคได้เลขคอนโดที่จำนองที่ขายเลขที่ดินที่จำนองที่ขายแค่นั้นเลยจบ นะครับ นะประมาณนี้สำหรับวันพุธกลางคืนนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะอย่างแรกให้ไปทำเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มเนี่ย15ขวดหรือ15แพ็คเวลาไปทำเนี่ยให้มันลงท้ายด้วยเลข15 15ขวดหรือ15แพ็คหรือแม้กระทั่ง115ขวดก็ได้นะครับให้มันลงท้าย15นะเป็นอันว่าดีนะครับนะสำหรับพุธกลางคืนนะหรือนะครับ น้ำใช้ ทำบุญด้วยน้ำใช้ทำบุญด้วยน้ำใช้นะทำยังไง ถ้าเกิดในวัดเนี่ยสามารถ ออกทรัพย์ปัจจัยในการช่วยจ่ายค่าน้ำวัดได้ นะครับหรือ2อย่างช่วงนี้มีอุทกภัยแบบพี่ๆน้ำท่วมเนี่ยเราสามารถทำบุญด้วยการแบบ ซื้อน้ำตรงนี้ ไปให้เขาใช้ได้นะซื้อน้ำเป็นรถเป็นคันรถอย่างเงี้ยก็ได้ นึกออกไหม หรือทำเป็น ห้องน้ำเคลื่อนที่มั่งอะไรมั่งไปอำนวยความสะดวกเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ นี้ฝากไว้สำหรับวันพุธกลางคืน เลขนำโชค3หมายเลขครับวันพุธกลางคืนได้แก่125นะครับ125สีนำโชคนั้นสีแดงสีขาวและสีเหลืองนะครับ ต่อมาครับวันพฤหัสบดีครับเลข5ครับ เลข5วันพฤหัสบดี ดูดวงวันนั้นก่อนนะครับพฤหัสบดีเนี่ยก็ แหมนะครับเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยทุก ประเภทเลย นะจะเป็นบิลค่ายานะครับห้องโรงพยาบาลนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งว่า อาจจะเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้ ถ้าไม่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยก็จะเกี่ยวกับการเดินทาง นะครับใครที่แบบว่ามีการเดินทางในช่วงนี้เดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศคุณซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางนั้นจะเป็นเลขทะเบียนรถที่ถ้าคุณขับไปต่างจังหวัด นะครับหรือจะเป็นเลขเครื่องบินเลขตั๋วเครื่องบินนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับหรือแม้กระทั่งใบเสร็จหรือว่า เลขในสลิปการเงินของคุณ ที่มีความเกี่ยวพันกับต่างประเทศ นะครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับก็คือเป็นเงินที่ ทำบุญน่ะเป็นเงินที่ทำบุญนะครับแต่ว่าต้องเป็นเงินที่ทำบุญเนี่ยทำบุญด้วยสังฆทานยาหรือทำบุญลงศพนะ เช่นคุณไปทำบุญลงศพมาใช่ไหม ทำยอดเท่าไหร่เอาเลขยอดนั้นมาลุ้นโชคก็ได้หรือทำแล้วก็มีแบบพวกเลขที่อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็พิจารณาเลขตรงนั้นเลย แต่ต้องมาจากการทำบุญลงศพ นะครับหรือว่าทำบุญแบบสังฆทานยา เช่นคุณไปทำบุญสังฆทานยา นะคุณซื้อยาไปเองเลยสมมุตินะคุณซื้อยาไปเองเลยแล้วก็ไปห่อไปจัดชุดสังฆทาน ใบเสร็จที่ซื้อมาราคาเท่าไหร่เอาเลขนั้นนะมาลุ้นโชค นะครับ หรือคุณไปหยอดตู้ทำสังฆทานยาไปหยอดตู้ ก็หยอดไปเท่าไหร่ก็ลองเอาเลขนั้นมาลุ้นดูแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขกลมๆไง ก็ลองดูแล้วกันนะครับหรือไปหยอดปุ๊บนะครับแล้วก็ ไปทำบุญเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีซะหน่อยเอาเลข <laughs> นะครับได้เหมือนกัน นะสำหรับคนวันพฤหัสนะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เคล็ดลับเสริมดวงนะคนวันพฤหัสบดีนะ อย่างแรกก็คือสังฆทานยาอย่างที่บอกนะครับสังฆทานยาแล้วก็ทำปุ๊บเนี่ยก็ดูเอาตัวเลขตรงนั้นนะครับอย่างที่2เนี่ยก็คือนะทำบุญลงศพนะอย่างที่บอกนะทำบุญลงศพ อย่างที่3ก็คือไปจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ครับ จัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ครับหนังสือสวดมนต์หรือจะเป็นแผ่นพับโบชัวที่เป็นบทสวดมนต์ก็ได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันพฤหัสบดีได้แก่035นะครับ035สีนำโชคเน้นสีขาวและสีเหลืองนะครับ ต่อมา ได้หมายเลข7นี่หมายเลข7นะครับเห็นไหม คนวันเสาร์ ใครคนวันเสาร์บ้าง ยกมือยกมือยกมือคนวันเสาร์ <laughs> คนวันเสาร์คนวันเสาร์นะครับวันเสาร์นี่ก็แหมช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า จะมีเรื่องราว อะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องของภาระอะไรต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะไม่ทันที่จะ ตั้งตัวสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องราวต่างๆก็อาจจะเกิดจากคู่ของเรานะ ก็ได้นะเกิดกับคู่ของเราก็ได้นะครับนะ ก็อันนั้นเป็นเรื่องการพยากรณ์เดี๋ยวค่อยไปดูกัน ในคลิป จัดอันดับเนาะก็จะมีตรวจดวงให้ด้วยนะครับวันนี้เราดูเรื่องโชคลาภก่อนนะครับคนวันเสาร์นะพี่นาอย่างแรกก็คือเลขเกี่ยวกับคุณพ่อครับ นะเลขเกี่ยวกับคุณพ่อหรือว่าญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับเลขเกี่ยวกับคุณพ่อหรือญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ หรืออาจจะเกี่ยวกับพวกบ้านหรือรถยนต์ก็ได้ยิ่งถ้าเกิดบ้านหรือรถยนต์เนี่ยเกี่ยวพันกับคุณพ่อด้วยก็จะยิ่งชัดเจน นะครับเช่นทะเบียนรถคุณพ่อ ทะเบียนบ้านคุณพ่อ ประมาณนั้นครับต้องเกี่ยวข้องกัน มีการเกี่ยวข้องกันนะครับ จุดต่อมาเนี่ย ก็จะเป็น โอ้โห มันไปชนเคหังเคหังเนี่ยก็แปลว่าเคหสถานเหมือนกันก็คือโอ้โหเน้นว่าเป็นเลขบ้านนะซื้อเลขที่บ้านคุณพ่อแล้วกัน หรือเลขที่บ้านตัวเองก็ได้ถ้าเกิดคุณพ่ออยู่ที่บ้านนะ เอางี้เลยนะเน้นอย่างนี้แล้วกันเลขบ้านเลขรถอะไรพวกเนี้ยล่ะลองดูคนวันเสาร์ นะครับนะ แล้วก็นะเรื่องของ แนวทางเสริมดวงคนวันเสาร์นะอย่างแรกนะครับก็คือ สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาปฏิบัติธรรม นะ ร่วม ออกทรัพย์ปัจจัยในการสร้าง นะครับนะ สร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างกุฏิสงฆ์ครับ กุฏิสงฆ์เนี่ยที่นอนของพระสงฆ์เนี่ยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดเลยนะทำเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้าง แล้วเผลอๆเอาย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันในเรื่องของสื่อนำโชคก็คือถ้าเกิดคุณ ได้โอกาสไปสร้างพวกนี้สร้างโบสถ์สร้างกุฏิสงฆ์สร้างวิหารสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเนาะถ้าได้ไปทำบุญร่วมสร้าง นะครับ ตรงนั้นมีเลขหรือเปล่า <laughs> ตรงนั้นมีเลขไหมถ้าเกิดว่าไปร่วมบุญสร้างแล้วตรงนั้นมีเลข เอาเลขตรงนั้นมาลุ้นหน่อยนะครับ ลองดูนะครับ เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันเสาร์ได้แก่975นะครับ975สีนำโชคเน้นสีเหลืองสีม่วงและสีส้มนะครับ ต่อมาครับผมนะฮะ ไปอย่างไหลลื่นและรวดเร็วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ <laughs> หมายเลข2คนวันจันทร์ครับคนวันจันทร์นะครับนี่ชัดชัดชัดไม่เห็นชัดไหมนี่คนวันจันทร์คนวันจันทร์นะครับ ก็ ไปเร็วนิดนึงไปเร็วนิดนึงนะเลขไม่เข้าอย่าพูดนาน <laughs> ไม่กล้าพูดนานอ่ะ คนวันจันทร์คนวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยนะครับพี่นายอย่างแรกเลยนะครับก็เลขเกี่ยวกับที่ดินเลขเกี่ยวกับคอนโดนะครับถ้าเกิดคุณมีการไปขายนะครับหรือว่าจำนองนะครับก็จะยิ่งชัดเจนเลยนะครับก็หรือถ้าคุณมีการไปซื้อนะครับซื้อ ไปผ่อนคอนโดไปซื้อที่ดินอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าที่นั้นน่ะจะต้องอยู่ในตอกซอกซอยอยู่ในหลืบนะครับลับๆนิดนึงลับตานิดนึงไม่ได้อยู่ติดถนนแบบ4เลน8เลนเนี่ยไม่ใช่นะครับที่นั้นจะต้องอยู่ในตอกในซอกในซอยในหลืบ นิดนึงนะครับนะถึงจะเข้าเกณฑ์นะครับซื้อนะเลขพวกแบบคอนโดพวกบ้านพวกที่ดินอะไรพวกนี้นะครับ2ก็คือนะครับเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วย นะครับการเจ็บป่วยการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนะครับถ้ามีการเจ็บไข้ได้ป่วยไปเข้าโรงพยาบาลนะครับมีใบเสร็จค่ายามาโน่นนี่นั่นนะครับคุณลองซื้อเลขพวกนี้ได้เลยนะครับ2ถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวไม่ใช่ ข้อต่อมาก็คือถ้าไม่เกี่ยวกับตัวคุณนะครับอาจจะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแล้วก็ยานพาหนะของคุณนะครับถ้าเกิดที่อยู่อาศัยและยานพาหนะของคุณนะครับมีลักษณะของการชำรุดเสียหายนะครับแบบมีนัยยะนะคือเป็นช่วงนั้นพอดีเลยก๊อกพังน้ำรั่วนะครับไฟตกไฟขาดอะไรอย่างเงี้ย ช่วงแบบ3วันก่อนหวยจะออกอย่างเงี้ยจัดเลยครับเลขบ้านเลขรถต้องมานะครับนะก็ลองดูสำหรับคนวันจันทร์นะครับเคล็ดลับเสริมดวงคนวันจันทร์เนี่ยอย่างแรกก็คือ ทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำนะครับสร้างห้องน้ำ ซ่อมห้องน้ำ ห้องน้ำวัดต่างๆหรือไปล้างห้องน้ำก็ได้นะครับจุดที่2ครับ ให้คุณหาโอกาสไปปล่อยชีวิตสัตว์เน้นเลยว่าให้ไปปล่อยปลาแล้วกัน นะครับ ปลาเนี่ยขอเป็นปลาที่แบบจะพูดอย่างนี้แล้วกันว่าขอเป็นปลาที่แบบ ไม่ทำลายระบบนิเวศแล้วกัน นะครับก็คืออาจจะต้องแบบ งดเว้นเนาะ ปลาที่มันทำลายระบบนิเวศอะไรก็ตามที่มันทำลายระบบนิเวศอ่ะไม่ต้องปล่อยไปปล่อยอย่างอื่นที่มันไม่ทำลายระบบนิเวศ นะครับแต่เป็นปลาอย่างอื่นนะ จำนวนเนี่ย มี2จำนวนนะ อย่างแรกคือ15ตัว จำนวนแรกนะครับ หรือถ้า มีทุนทรัพย์ อยากเพิ่มหน่อยเพิ่มไป17ตัวนะครับ ทำได้ทั้ง2จำนวนครับจะเป็นจำนวนไหนก็ได้ครับ15ตัวหรือ17ตัวก็ได้ครับนะนี่คือคนวันจันทร์นะ เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันจันทร์ได้แก่842นะ842นะครับสีนำโชคเน้นสีเขียวและสีขาวนะครับ ต่อมาครับ หมายเลข4ครับคนวันพุธกลางวัน พุธกลางวันครับดูดวงวันนั้นนะครับ ดวงวันนั้นเนี่ยวันนั้นตรงกับวันพุธด้วยนะครับ16ตุลาคมตรงกับวันพุธด้วยนะครับก็มีกำลังอยู่นะ แล้วก็ สื่อนำโชคของคุณนะครับอย่างแรกคุณซื้อ เลข เกี่ยวกับตัวเองเลยนะครับเกี่ยวกับตัวเองเลยนะครับจะเป็นอายุตัวเองวันเดือนปีเกิดตัวเองเนี่ยได้นะครับแล้วก็ ถ้าคุณเนี่ย ซื้อเลขเกี่ยวกับชื่อตัวเอง อย่าเพิ่งงงนะ ชื่อคนเราเนี่ย แต่ละพยัญชนะเนี่ยนะครับมันจะมีการแทนค่าเป็นตัวเลขนะครับอันนี้คือศาสตร์หนึ่งศาสตร์ในโหราศาสตร์ นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของชื่อให้คุณเข้าคุณ search เข้าไปใน Google เนี่ยแล้วคุณ search ว่าแบบว่าตรวจชื่อมงคล นะฮะตรวจชื่อมงคล คุณเข้าไปเว็บไหนก็ได้นะครับเว็บไหนก็ได้แต่ที่หมอแมนใช้บ่อยๆเป็นประจำนะครับข้อมูลค่อนข้างละเอียดนะครับก็คือเว็บ My โหรา อันนี้ไม่ได้สตุ้งสตังในการโปรโมทให้เขานะแต่เป็นเว็บที่ใช้อยู่ประจำนะครับคุณก็เข้าไปแล้วบอกตรวจชื่อมงคลนะมันจะมีตรวจวันเดือนใส่วันเดือนปีเกิดไปแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลไปพอกดทำนายปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาจะเด้งออกมาเป็นเลขศาสตร์ชื่อของคุณ นะ จะแตกต่างกันไปคุณก็อ่านความหมายก็ได้เพลินๆนะครับแต่พอยต์ของเราก็คือว่า ชื่อของคุณรวมแล้วได้เลขเท่าไหร่คุณเอาเลขนั้นนะมาลุ้นโชคเอา นึกออกปะ อย่างชื่อหมอแมนเนี่ยนะครับนะก็จะ ได้เลข24อย่างนี้นะครับชื่อเก่าชื่อจริงๆเนี่ยได้เลข23ชื่อในวงการจะได้เลข24อย่างเงี้ยรวมกันพยัญชนะเขาจะแปลงค่าเป็นตัวเลขได้อันนี้ก็คือหลักมันคือหนึ่งในวิชาในโหราศาสตร์ละกันบอกอย่างนี้ละกันแต่เนี้ยไม่ใช่ว่าให้คุณไปเรียนไปศึกษาอะไรแต่ว่าจะให้ไปเอาเลขไง ชื่อของแต่ละคนมันมีเลขนะ รวมมันอยู่นะครับนะก็ลองดูนะครับ เอาเลขนั้นแหละ <laughs> เลขของชื่อคุณนะครับมาลุ้นดูนะครับ นะแล้วก็ นี่คือพุธกลางวันนะครับแล้วก็จุดต่อมาเนี่ย มีจุดไหนอีกก็คือเลขเกี่ยวกับกิจการของตัวคุณเองนะครับใครเปิดห้างร้านการค้าการขายนะครับหรือแม้กระทั่งมีแผงขายของนะครับไปขายของตามตลาดนัดต่างๆมีเลขแผงนะครับเลขที่เป็นแผงขายของเนี่ยเบอร์อันนี้นะ A 24นะ A 75อะไร B 32อะไรแล้วแต่นะมันจะมีเลขล็อกนะเอาเลขล็อกนั้นนะมาซื้อนะมาลุ้นโชคดูนะครับหรือจะเป็นเลขเนี่ยเกี่ยวกับ กิจการงานส่วนตัวของคุณนะครับเช่นถ้าคุณทำงานที่บ้านซื้อเลขบ้านนะครับเช่นถ้าคุณทำงานแบบ ขับรถส่งของมีการขนส่งนะครับซื้อเลขรถนะครับหรือทำงานประจำอยู่ที่ออฟฟิศนะครับมีเลขโต๊ะเลขอะไรพวกนี้ เลข ตำแหน่ง เลขประจำตัวพนักงานอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละเกี่ยวกับงานของคุณนะลองเอามาลุ้นโชคดูนะครับนี่คือพุธกลางวันนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ ที่พูดมาเหล่านี้พวกนี้ไม่มีที่คุณอยู่ก็คือ ถ้ามันไม่มีที่คุณน่ะก็ให้ ดูที่คู่ครอง นะสามีภรรยาของเรา นะเขามีเลขตรงนี้หรือเปล่านู่นนี่นั่นนะครับ ก็จะเป็นโชคให้เราได้เหมือนกันนะครับบางทีสื่อนำโชคก็จะมาจากคู่ครองคนรักนะหุ้นส่วนคู่สัญญาเหมือนกัน นะครับ เลขที่สัญญาต่างๆนะถ้าช่วงนี้คุณมีการเซ็นสัญญาต่างๆลองเอาเลขที่สัญญามาลุ้นโชคได้นะครับ หมดแล้วนี่คือพุธกลางวัน นะครับเคล็ดลับเสริมดวงวันพุธกลางวันอย่างแรก ทำเกี่ยวกับคนชราครับนะไปบ้านพักคนชรา อย่างที่สองเนี่ยกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะ ไปทำบุญนะเคยเห็นไหมเข้าไปในวัดเนี่ยเอาละ มีกระเบื้องมาแล้วนะให้เราเอาเมจิกเขียนเนี่ย ทำนั้นแหละ <laughs> ได้นะครับลองทำดูเนาะกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับเลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันพุธกลางวันได้แก่047นะครับ047สีนำโชคเน้นสีเขียวและสีม่วงนะครับ ต่อมานี่ลูกสุดท้ายแล้วนะครับ หมายเลข1ครับวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับดูดวงวันนั้นนิดนึง นะครับสื่อนำโชคของคุณนะครับ มาจากคุณแม่ครับ คุณแม่ครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับ คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายครับได้หมดเลย จุดที่2ครับ เลขมาจาก บุตรหลานและบริวารนะครับเป็นสื่อนำโชคลาภให้เราบุตรหลานและบริวารหรือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวที่เราเลี้ยงนะครับ จุดที่3นะครับ ดูก่อน อ๋อญาติผู้ใหญ่ ไม่ใช่ เป็นญาติเน้นว่าเป็นญาตินะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง แต่ว่าต้องเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ เขาเรียกว่า คอยช่วยเหลือเราอะ นึกออกไหม คอยเคย support เราเคยช่วยเหลือเรา หรืออาจจะช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ support อยู่ตอนนี้ มีอะไรที่เราแบบว่าที่เขาแบบให้เราอะ ให้เราได้เคยช่วยเหลือเราหรือว่า ต้องมีสถานการณ์อะไรที่เราแบบได้ประโยชน์จากเขาหรือเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาอะนะครับเช่นสมมุติว่าคนวันอาทิตย์ตอนนี้ใครแบบว่าเงินขาดมือหรือว่าอะไรต่างๆคุณจะต้องไปหยิบยืมเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะครับถ้าคุณจะลุ้นโชคเนี่ยคุณเอา เลขที่เกี่ยวกับคนที่คุณไปยืมเงิน นำมาลุ้นโชคดู เก็ตไหมพอจะเก็ตไหมประมาณนี้นะต้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องที่คุณน่ะไปขอความช่วยเหลือเขา ให้เขา support หรือเขาคอย support คุณอยู่อย่างเงี้ย นั่นแหละนะครับมันจะเป็นโชคเป็นลาภให้คุณ <laughs> นะครับอาจจะแบบ support อยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยก็ได้นะครับเห็นปะ ประมาณนี้นะคนวันอาทิตย์นะครับเคล็ดลับเสริมดวงนะคนวันอาทิตย์ครับ ทำบุญเกี่ยวกับเด็กครับ ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เด็กพิการ เด็กกำพร้า บ้านเด็กต่างๆ ได้หมดเลยครับ อย่างที่สองก็คือ ทำบุญเกี่ยวกับพวกชำระหนี้สงฆ์เนาะค่าน้ำค่าไฟให้วัด นะครับก็ลองไปทำดูก็แล้วกัน เลขนำโชค3หมายเลขครับคนวันอาทิตย์ได้แก่125นะครับ125ครับสีนำโชคเน้นสีแดงสีขาวและสีเหลืองนะครับ เรียบร้อยครับครบถ้วน <laughs> กับเลขนำโชคตามวันเกิดนะประจำวันที่16ตุลาคม2567นะครับ เลือกเอานะครับว่า ท่านชอบหรือไม่ นะสำหรับหมอแมนนะครับ ไม่ว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้า เมื่อคำนวณออกมาแล้วนะส่วนตัวนะ ซื้อเลขวันเกิดตัวเอง ติดไว้ทุกงวด นะครับ มีเมื่อ2งวดก่อนก็ ถูกแบบ เหวอๆถูกแบบงงๆ นะครับเลขมา มันได้2ตัว มันได้2ตัว แล้วคนวันเสาร์เนี่ยหมอแมนคนวันเสาร์ งวดนั้นนะคนวันเสาร์ไม่ติดโผเลย ไม่ได้ถูกจัดอันดับอะไรไว้เลยนะครับซื้อติดแบบขำๆนะครับนั่นถูกนะเพราะว่าเลขมันมาไงนะครับเมื่อสองงวดที่แล้วนะจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องห่วงซื้อติดไว้สักนิดนึงแต่ว่าเอาแค่พอที่ว่าเราเนี่ยบริหารจัดการได้ไม่ใช่ไปซื้อแบบโอ้โหหวังปลดหนี้หวังรวยทางลัดอะไรเงี้ยมันยากนะครับซื้อแค่เอาขำๆเอาพอแบบเราเล่นเล่นเกมสนุกสนุก นะครับนะก็ประมาณนั้นก็แล้วกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกันเอาไว้ซะหน่อย นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ